ไอ้น่ารักเนี่ยไอ้น่ารัก อ้าวมึงหอมกันทำไมเนี่ย รักกันเหรอ รักกันเหรอสา สาสาดี สาหมูจังอาจจะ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 ดี ไอ้ทูทำไมน่ารักจังเนี่ย จังจังไอเด็กจังจัง มันจะหลงอะไรกับลีน่ารักเนี่ย ไก่ มันอะไรกับลีเนี่ย
กับดักอย่างเชยกูก็โดนนะนะ เหี้ยใครเขาใช้กันที่แท็บแซมเมอร์นะอู้ อือหือลงทุนโคตรโคตร ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ลงไปไม่เคยได้ใช้
ไม่ดีไม่ปากเสีย ไอ้ทู
มันหกก็เอา
แมวไปไหนแมว แมว
จังหวะนี้กัดชนะแน่นอนแล้ว
แมว พี่แมวอยู่ไหนอะฮะ พี่แมวมันอยู่ตรงไหนอะ อ้ายทำไมต้องมารออุลตร้าแดงอะ
มีตัวเหี้ยเนี่ยไอ้กับดักไอ้มนเหี้ยเนี่ย
อุลตร้าแดง แมวอุลตร้าแดงมา
เนวัฒนอลงทุนสัส
อยู่ตรงไหน
กะว่ากูชนะแน่แล้วตอนนี้
รูปหล่อ รูปหล่อ
ไอ้เหี้ย
จริง ป๊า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 
ยิงไหมยิงไหม ไม่ยิง
สิบกิโลแล้ว
ทำไมไม่ยิงไม่มีกระสุน หมอบหนีก่อน ไอ้เหี้ย
ว่าไงล่ะ ว่าไงล่ะรูปหล่อ
<laughs> ยิงดิยิงดิไอ้สัตว์ หันนะหากระสุนอ้าวเชี่ย เนี่ยไอ้ไฟนี่ตัวเหี้ยเลยนะครับ ไม่ยิงกูนะ กะว่าแม่งกะว่าแม่งชนะแน่แล้วเนี่ยอ่า เอามันไปหมอบไปก่อนหลอกให้มันยิง อ้าวไม่ไม่หมอบล่ะกูลืมสเต็ปกูเองครับ จะฟูมาทำไม ทีนี้เฮียแล้วแม่งกลายเป็นสองพันหนึ่ง
ไม่ แหลม แหลมไม่ต้องชมได้ไหมคะ
มันไม่ยิงกูสักทีว่ายิงทีเดียวปุ๊บกูแม็กหลอดกูออกเลยนะเนี่ย
แหลมไม่ต้องชมได้ไหมอะ ไม่ได้เหรอ
ยิงกูเหอะยิงกูเหอะ ไม่ยิง อ่าไลฟ์ไฟเท่าไหร่เนี่ย สี่พันหนึ่งสองพันสาม อ่าชุดใหญ่แม่งคงกลับว่าแม่งชนะแล้วตาหน้ามาสามพันหนึ่ง อ่า ปึ๊บบักทอยมานี่ตัวพระเอกเลยเนี่ย ลงทันที ทอยทันที ยี่ไปใช้นี่กูก็ยังทอยได้นะครับ อือหือหัวหัวหัวมีเป็นล่า สุดยอด ใช้ทำเชี่ยอะไรกันนี้ว่าจะเอาไปหมอบให้มันยิงลืมไหมเนี่ย
แหลมดูดิไข่มันตุ้มเหงามากเลยอัน
แกรู้ไหมว่าเสียงแกเข้าที่เราอัดด้วยล่ะ
จริงเหรอ
<laughs> ทอย ไอ้เฮียยิงพลาดจุดนี้พลิกเกมเลยนะฮะ นี่ไง แม่งเก่าแม่งชนะแล้วเนี่ย เอาพันห้าตีไปเรื่อยๆไม่พันห้าสองพันกว่ามีแม็กหลอดครับเสียใจด้วยนะครับ ฟันแม่งสองดอกนะครับมาแล้วครับ ตัวเฮียก็ไม่รู้ใส่ไปแม่งเคยได้ออก อ่า เนี่ยหมอทำเป็นหมอบนะ เอาพันหนึ่งฟันแม่งเลยแสอุ๊บฟันไม่ได้เฮีย เดี๋ยวเดี๋ยวจะหน้าหมอบหน้าหมอบ แล้วพอย สองพันพันแปดสูสีเฮีย สับแหลกครับอุ๊บลืมหมอไอ้ช่างกัน ช่างแม่ง ลืมไปงั้นเท่ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยกูลืมไอ้ไอ้ไอ้แกะฟูตัวซ้ายสุดไปแล้วเนี่ย ลืมว่ามีแม่งอยู่ในเกมด้วยเนี่ย มันไปแอบพุดอยู่ตรงซ้ายๆ อ่า สวยงามตอนนี้กูหมอบแล้วครับไม่ลืมนะครับ อ่ะไอ้เฮียแถวบ้านเรื่องมันๆนะตัวเนี้ย เอ้ยเพลงอย่าพึ่งดิ
มันเปิดมาจากข้างนอก
ของเทพออกมาแล้วครับ ไอ้เหี้ย นี่คือคอมโบที่วางแผนไว้ตั้งแต่ชาติที่แล้ว สับกาวแล้วพอยเต็มๆไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยทำไมมีไอ้ตัวเล็กอยู่วะ ตาหน้าก็ได้ ไอ้บัตรซบเอ๊ะ ไม่มีเหี้ยอะไรทำเอาซะงั้นเอาไปตี พันหนึ่งก็เอา ป้าก็ไปดูหน้าแม่งโดนตีโอ้โหดูหน้าแม่งเหลือแปดร้อย เก้านาทีผ่านไป เอาพันหนึ่งก็เอาอะ นั่นไงเฮียแล้ว แต่ก็โจมตีอะกะว่าจะเรียกตัวเด็ดออกมาไง โดยที่ลืมไปนะว่ามีตัวเฮียอะไรให้เรียกหรือเปล่าจำไม่ได้ เอาอีกพันสามเฮียอะไรออกมาไม่รู้ สิบนาทีผ่านไป อุ๊บ อ่า ห้าร้อยแปดร้อย สูสีคู่ขี้มาก ฆ่าแม่งเลยครับลงทุนที่สุด ไม่มีรีรออยู่แล้ว พันสามตบแม่งแม่งก็ตายเนี่ยมีแปดร้อยเอง ว้าว เรียบร้อยครับ